กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Cat Fantasy นั่นเองครับซึ่งจะมีการเปิดให้บริการในวันพรุ่งนี้แล้วนะไม่รู้ว่าเปิดกี่โมงตอนนี้ดาวน์โหลดแบบให้ติดเครื่องได้ยังก็ยังไม่แน่ใจเลยนะครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดู tier list แล้วก็มาพูดเรื่องประเด็นที่ว่าเฮ้ยเราจำเป็นจะต้องรีหาตัวละครไหมแล้วผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดู tier list ที่ลึกมากๆนะครับผมไม่ใช่ว่าเป็น tier list ต้นเกมซึ่งมันเป็น tier list บอกได้เลยว่าโคตรที่จะท้ายเกมนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่ได้สนใจตู้ตัวละคร limited ตู้แรกนะครับผมก็เก็บไปทางด้านของตู้หน้าก็ได้มันไม่ใช่ว่าตู้ตัวละครตัวแรกเนี่ยมันจะเก่งแล้วก็โกงไปโดยตลอดไม่มีตัวละครตัวไหนเทียบได้ไม่ใช่นะครับผมเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหาในคลิปนี้ก่อนอื่นเลยขอคนละ1ไลค์1 subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกการเติมเองผมขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองกันนะร้านยังเปิดบริการ24ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า POWERPAY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะเอาล่ะนะครับผมเรามาพูดถึงอะไรก่อนดี เรื่องแรกเลยนะครับผมก็คือพี่ครับควรที่จะรีหาตัวละครดีไหมด้วยความที่ว่าเกมนี้เนี่ยเอาจริงๆมันแจกทางด้านของตู้ถาวรค่อนข้างเยอะนะครับผมมันไม่ได้เหมือนกับพวกเกม Honkai Star Rail ที่โอ้โหตัวละครได้มาแค่แบบไม่ต้องปลดดาวก็เก่งแล้วแต่ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเน้นทางด้านของการปลดดาวนะครับผมดังนั้นในเรื่องของการแจกเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีการแจกเยอะแบบเบิ่มๆอันนี้ไม่รวมกิจกรรมด้วยนะเปิดเซิร์ฟมาไม่รู้ว่ามันจะแจกอีกเท่าไหร่ เอาเป็นว่าก็แจกเยอะนะครับผมทั้งตัวละครแล้วก็ทางด้านของการ summon เนาะแต่ก็ไม่ได้แจกทางด้านของการ summon limited ขนาดนั้นแล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะหายากอยู่พอตัวอ่ะเอาจริงๆในบรรดาตู้ limited ที่ผมแนะนำเนี่ยก็แนะนำเป็นทางด้านของตู้น้องคนนี้กันแล้วกันเนาะเป็นน้องชิโร่อ่ะเห็นเขาว่าเป็นตัวละคร collab ด้วยใช่ไหมไม่รู้นะครับผมเอาเป็นว่าตู้ตัวละครตัวนี้ก็น่าสนใจแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้อวยอย่างที่ผมบอกไปครับดองไปตู้หน้าได้เลยนะครับผมไม่ต้องซีเรียสแค่ทางด้านของตู้ตัวละครถาวรเนี่ยเราก็สามารถแบบผ่านคอนเทนต์ได้สบายๆแล้วนะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าตัวละครไหนน่าสนใจบ้างตัวนี้เนี่ยจะมีการแจกฟรีอยู่แล้วนะเราก็ไม่จำเป็นจะต้องหาก็ได้แล้วก็ตัวละครที่เก่งนะครับผมอันจริงมันไม่ได้เก่งตลอดนะแต่ว่ามันเก่งเพียงแค่ช่วงต้นเกมก็จะมีทางด้านของน้องคนนี้นะครับผมอ่ะเป็นทางด้านของสาย debuff ถ้าเกิดว่าใครต้องการก็สามารถไปรีหาได้นะครับผมจริงๆไม่ต้องรีนะขอย้ำอีกทีว่าไม่จำเป็นจะต้องรีเลย เกมนี้มันแบบมันอยู่ที่ดวงนะครับผมเล่นไปเรื่อยๆตัวละครไหนออกดาวซ้ำเยอะมากที่สุดก็ถือว่าดวงดีไปโอเคก็จะเป็นประมาณนี้สรุปเลยก็คือมันไม่ได้จำเป็นจะต้องรี ID มันไม่เหมือนเกมอื่นแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรีหาตัวละครอย่างน้องชิโร่โอเคนะครับผมตามสบายถ้าเกิดว่าอยากจะรีนะทีนี้เรามาดู tier list จากทางด้านของ LD Player กันเลยดีกว่าครับซึ่งตัวละครที่มันเก่งนะคุณเห็นไหมว่าตัวละครธรรมดาเนี่ยมันก็อยู่เทียบขั้นกับน้องชิโร่อยู่แล้วนะสามารถผ่านคอนเทนต์ได้สบายแต่ในอนาคตน้องชิโร่จะคงอยู่ tier S นะแต่ตัวละครอื่นก็จะตกๆไปหน่อยโอเคทีนี้เราก็สามารถหาได้รู้สึกว่าน่าจะเป็นโจมตีเดี่ยวโจมตีเดี่ยวโจมตีเดี่ยวแล้วก็โล่นะครับผมแล้วก็โจมตีเดี่ยว เกมนี้แบบเน้นการโจมตีเดี่ยวแบบสุดๆนะครับผมเอาเป็นว่า tier list ตัวนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถเอาไปประกอบการตัดสินใจว่าทุกคนจะรีหาไหมนะครับผมหรือว่าอาจจะไม่ต้องรีแต่ทีนี้นะครับผมที่ผมเนี่ยใช้เวลานานกว่าจะได้อัดคลิปก็คือผมได้มีการไปศึกษาดู tier list ที่ทางด้านของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วผมก็เอามีการมาจัดเรียงเองอันนี้เขาบอกไว้ก่อนว่าผมเนี่ยจัด tier list ตรงนี้เองนะเนื่องจากอ้างอิงทางด้านของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับผมนะปัจจุบันว่ามันมีตัวละครอะไรบ้างนะครับผมเข้ามายังไงก็ได้ทำการจัดเรียงใหม่ทั้งหมดเลยให้ทุกคนแยกออกง่ายมากยิ่งขึ้นยังไงก็คือ damage เดียวครับ damage หมู่ใครต้องการแบบอะไรก็ดูตาม tier นี้เลย debuff สมมติว่าเราอยากได้ debuff ใช่ไหมเราก็มาดูที่ตรงนี้ debuff มีตัวละครอะไรที่เก่งบ้างนี่นะครับผม tier S มี2ตัวเท่านั้นนะสำหรับสาย debuff แล้วก็ tier S มี1ตัว2 3เอ้ยไม่ดิ1 2 3 4 5 6ประมาณนี้นะครับผมอยากได้ตัว heal สักตัวตัวไหนเก่งที่สุดครับพี่เลื่อนมาดูที่ตรงนี้ตัว heal ระดับ tier S ครับเป็นยังไงซึ่งจะไม่ถึงขั้นระดับ SS นะก็ไม่รู้เหมือนกันรู้สึกว่าทางด้านของตัวโล่แล้วก็ตัว heal เนี่ยในเกมนี้อาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นมั้งรู้สึกว่าการยัด damage เนี่ยพวกปล่อย buff debuff เนี่ยมันโอเคแล้วยิ่งเป็นสาย heal อ่ะเอาจริงแทบจะไม่ได้จำเป็นอย่างเช่นน้องคนนี้เนี่ยที่มันอยู่ในตู้ถาวรมันสามารถ buff ได้แล้วก็ heal ได้ซึ่งถามว่าเอา heal จ๋าๆมาทำไมก็ ยังไม่ค่อยจำเป็นนะครับผมโอเคจะมีเป็นประมาณนี้โอ้โหสาย heal ในเกมแบบโคตรน้อย <laughs> ตัวละครอื่นอย่างเยอะเอาเป็นว่าก็ประกอบการตัดสินใจกันแล้วกันใครอยากได้ damage เดียวก็ดูที่ตรงนี้เห็นไหมน้องชิโร่ยังติด tier อยู่เลยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะรีหา ID ผมก็ไม่ขัดนะครับผมเพราะว่าน้องก็ติด tier ยาวๆยังไม่ได้ตกดังนั้นก็สบายๆรู้สึกว่าน้องชิโร่เนี่ยน่าจะสามารถเอาไปตีบอสได้เนื่องจากมีการเก็บ stack เรื่องของ damage เนาะ ตรงนี้ก็สามารถไปสุ่มรีหาได้หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะรอไปปลดดาวตัวละครในอนาคตก็ได้นะครับผมอย่างเช่นตัวละคร limited ประเภทพวกนี้นะนี่ไปเก็บเอาก็ได้นะดองดองแล้วก็พอตัวละครมันเข้าก็ไปสุ่มครับผมชอบตัวไหนแต่ถ้าเกิดว่าหน้าตาของน้องชิโร่ถูกใจแล้วก็เฮ้ยมันติด tier SS แบบนี้ด้วยก็รีหายเดียวซะจะเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวทางด้านของ tier list เนี่ยผมจะแปะไว้ใต้คลิปส่วนสำหรับใครที่เอา tier list ผมไปใช้เนี่ยก็กรุณาให้เครดิตกันด้วยนะครับผมนั่งทำตั้งนานเลยตั้งแต่เช้า <laughs> คือมันทำเสร็จแล้วกดบันทึกนะครับผม tier list พังหมดสุดท้ายก็มานั่งจัดเองนะครับผมเดี๋ยวไม่เชื่อว่าผมเนี่ยจัดเองก็คือเดี๋ยวดาวน์โหลดไฟล์มาตั้งเยอะแอบมีการใช้ template คนอื่นด้วยนะครับผมเพื่อเอารูปพวกนี้เอาเฉยๆนะแล้วก็มานั่งเรียงจัดทางด้านของ tier list ตรงนี้ใหม่ทั้งหมดไม่กล้า login ครับตอนนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่ากด login ไปเนี่ยมันจะพังไหม <laughs> ถ้าเกิดว่าไม่พังเนี่ยผมสามารถแปะ template ให้ทุกคนได้นะแต่ถ้าเกิดว่าผมกดเข้าไปปุ๊บแล้วมันพังก็คือจบใช่มันจบ <laughs> ไม่เป็นไรเพราะว่าผมมีการดาวน์โหลดรูปนะครับผมแคปภาพไว้แล้ว เอ้ย กดผิด โอเค สรุปเลยก็คือ tier list พังครับ ลืม login ก่อน <laughs> เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปกันละกัน ผมได้มีการ save tier list ไว้แล้วเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ เฮ้ยพี่ครับ อยากได้แบบ tier list ให้พี่จัดไว้แบบนี้ แล้วผมกดเข้ามาดูในเว็บได้ไหม อันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้แบบนั้นเนี่ย ขอคนละ1ไลค์นะครับผม แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปว่าอยากได้ เดี๋ยวผมมานั่งทำให้ใหม่ก็ได้นะครับผม ไม่มีปัญหาอะไรเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ผมด้วย Goodbye ครับท่านผู้ชม แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะจะเปิดกี่โมงวะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตส่องเพจก่อน ก็ไม่มีบอกนะว่าเปิดตอนไหนก็ช่างมันนะครับผม ไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้แล้วกัน